โดยผู้ที่ก่อตั้งคือพี่น้องฝาแฝดที่มีชื่อว่าโรมูลัสและเรมัส ต่อมาโรมูลัสได้ฆ่าเรมัสและขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งโรมเพียงคนเดียว ซึ่งต่อมาระบอบกษัตริย์ในกรุงโรมก็ถึงคราวสิ้นสุดลงเมื่อโอรสของกษัตริย์ลูเซียสได้ทำการข่มขืนหญิงผู้สูงศักดิ์ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Develian History EP ที่ 5 กันแล้วนะครับ จากที่ EP ก่อนเราได้พูดถึงจักรวรรดิออตโตมันไปแล้ว ซึ่งแน่นอนสำหรับ EP นี้ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ ซึ่งการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันมีความเกี่ยวข้องกับพวกเติร์กออตโตมันที่เราได้พูดถึงในคลิปที่แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ดู EP ก่อนหน้ามาแล้ว ก็คงจะทราบแล้วว่าจักรวรรดิโรมันนั้นมีจุดจบประมาณไหน โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ จริงๆ คำว่าจักรวรรดิโรมันหรือ Roman Empire เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งของอารยธรรมโรมันโบราณ ซึ่งปกครองโดยรูปแบบอัตตาธิปไตย จักรวรรดิโรมันได้สืบต่อการปกครองจากสาธารณรัฐโรมันเมื่อ 510 ปีก่อนคริสตกาลนั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อ 800 ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรโรมันโบราณหรือ Ancient Rome ก็ได้เติบโตจากเมืองเล็กๆ ทางตอนกลางของอิตาลี และขยับขยายจนกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงที่รุ่งเรืองสุดขีด อาณาจักรแห่งนี้กินพื้นที่ไปเกือบจะทั่วยุโรป รวมไปถึงเอเชียตะวันตก แอฟริกาเหนือ รวมไปถึงหมู่เกาะในเมดิเตอร์เรเนียน ตามตำนานกล่าวกันว่า กรุงโรมก่อตั้งขึ้นเมื่อ 753 ปีก่อนคริสตกาล โดยผู้ที่ก่อตั้งคือพี่น้องฝาแฝดที่มีชื่อว่าโรมูลัสและเรมัส โรมูลัสและเรมัสเป็นบุตรของมาสสองพี่น้องที่ถูกกษัตริย์ของเมืองเมืองหนึ่งทอดทิ้งให้จมน้ำ หากแต่ได้รับความช่วยเหลือจนรอดมาได้ และสองพี่น้องก็ได้เติบโต และเมื่อเวลาประมาณ 753 ปีก่อนคริสตกาล ทั้งคู่ก็ได้ก่อตั้งเมืองของตนขึ้นมาบริเวณริมฝั่งแม่น้ำ ต่อมาโรมูลัสได้ฆ่าเรมัสและขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งโรมเพียงคนเดียว และภายหลังจากรัชสมัยของโรมูลัสก็มีกษัตริย์ขึ้นมาปกครองต่ออีกหลายพระองค์ ซึ่งกษัตริย์ที่ขึ้นมาปกครองหลังจากโรมูลัสนั้นล้วนเป็นกษัตริย์ที่ถูกเลือกมาจากสภา ซึ่งต่อมาระบอบกษัตริย์ในกรุงโรมก็ถึงคราวสิ้นสุดลงเมื่อ 509 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อลูเซียส ตาร์ควินิอุส ซูเปอร์บุส กษัตริย์องค์ที่ 7 แห่งกรุงโรมถูกโค่นล้ม ตามตำนานเล่าว่าโอรสของกษัตริย์ลูเซียสได้ทำการข่มขืนหญิงผู้สูงศักดิ์ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทำให้ประชาชนไม่พอใจและลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตาม ระบอบกษัตริย์ในกรุงโรมก็ล่มสลายลง จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็นสาธารณรัฐ ซึ่งคำว่าสาธารณรัฐหรือ Republic นั้นก็มีรากศัพท์มาจากคำว่า Res Publica ซึ่งแปลว่าสมบัติของประชาชนนั่นเอง กรุงโรมได้ถูกสร้างขึ้นบนเนินเขาทั้ง 7 ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามของเนินเขาทั้ง 7 แห่งกรุงโรม หรือ Seven Hills of Rome ภายหลังสิ้นสุดระบอบกษัตริย์อำนาจก็ถูกส่งต่อไปยังกลุ่มเจ้าพนักงานปกครอง ซึ่งได้รับเลือกมาเรียกว่ากงสุลหรือคอนซูล ซึ่งกงสุลนี้ควบตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกอีกด้วย เจ้าพนักงานการปกครองในที่นี้ถึงแม้ว่าจะได้รับเลือกมาจากประชาชน หากแต่ส่วนมากก็คือกลุ่มคนในสภาซึ่งถูกครอบงำโดยกลุ่มขุนนางหรือกลุ่มผู้ดีเก่า ซึ่งเป็นลูกหลานของสมาชิกสภาสูงในสมัยโรมูลัส การเมืองในสาธารณรัฐยุคแรกๆ หลักๆจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างกลุ่มผู้ดีเก่ากับสามัญชนหรือไพร่นั่นเอง เมื่อ 450 ปีก่อนคริสตกาลประมวลกฎหมายโรมันฉบับแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยเป็นการจารึกลงบนศิลาที่ทำมาจากสำริดและจัดแสดงอย่างลานกว้าง กฎหมายนี้คือกฎหมาย 12 โต๊ะ กฎหมาย 12 โต๊ะจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆทางกฎหมาย สิทธิมนุษยชน สิทธิในทรัพย์สิน และเป็นรากฐานสำหรับกฎหมายโรมันในอนาคต ในช่วงเวลาประมาณ 300 ปีก่อนคริสตกาล ศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองในกรุงโรมนั้นอยู่ที่สภาสูง โดยในช่วงแรกๆของสาธารณรัฐจักรวรรดิโรมันก็ได้เติบโตทั้งขนาดของดินแดนและอำนาจ และถึงแม้ว่าพวกกอลซึ่งเป็นดินแดนแถบยุโรปตะวันตกจะได้ทำการเผากรุงโรมเมื่อ 390 ปีก่อนคริสตกาล แต่จักรวรรดิโรมันก็กลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง และเมื่อ 264 ปีก่อนคริสตกาล จักรวรรดิโรมันก็ได้ขยายอำนาจเข้าไปครอบคลุมคาบสมุทรอิตาลีทั้งหมด จากนั้นโรมก็ต้องเผชิญกับภาวะสงคราม ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามของสงครามพิวนิกหรือ Punic War สงครามพิวนิกเป็นการสู้รบระหว่างกรุงโรมกับพวกคาเทจซึ่งเป็นนครรัฐที่ทรงอำนาจในแถบแอฟริกาเหนือ การสู้รบในสงครามพิวนิก2ครั้งแรกจบลงด้วยการที่โรมเข้าควบคุมเมืองซิซิลีฝั่งตะวันตกของเมดิเตอร์เรเนียนและดินแดนในสเปนอีกเป็นจำนวนมาก ในสงครามพิวนิกครั้งที่ 3 กองทัพโรมันได้ทำการทำลายเมืองของพวกคาเทจอีกทั้งยังจับชาวเมืองคาเทจเป็นเชลยศึกและนำไปขายเป็นทาสและเข้าผนวกเขตดินแดนของแอฟริกาเหนือเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน นอกจากชัยชนะในสงครามพิวนิกจักรวรรดิโรมันยังขยายอำนาจไปยังตะวันออก สามารถพิชิตกษัตริย์แห่งมาซิโดเนียและยึดครองดินแดนที่พิชิตเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันชัยชนะในการทำสงครามของโรมันทำให้วัฒนธรรมและอาณาจักรเติบโตและแผ่ขยาย ชาวโรมได้รับวัฒนธรรมจากกรีก โดยวรรณกรรมของโรมันชิ้นแรกปรากฏขึ้นราว 240 ปีก่อนคริสตกาล โดยแปลจากภาษากรีกเป็นภาษาละติน และชาวโรมันยังรับศิลปะ ปรัชญาและศาสนาของกรีกอีกด้วย ต่อมาสถาบันการเมืองของโรมก็เริ่มจะสั่นคลอนลง ท่ามกลางจักรวรรดิที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หากแต่เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายในและความรุนแรงต่างๆในจักรวรรดิ ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนก็มีมากขึ้น เจ้าของที่ดินมั่งคั่งจะไล่ชาวนาที่ยากจนออกจากที่ดินของตน นอกจากนั้นการเข้าถึงรัฐบาลก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มีเฉพาะบุคคลชั้นสูงเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าถึงรัฐบาลได้ ปัญหาทางสังคมเหล่านี้เป็นที่ถกเถียงและกังวลของหลายฝ่าย และก็มีความพยายามที่จะปฏิรูป หากแต่ก็จบด้วยความรุนแรงและการสูญเสียแทบจะทุกครั้ง ไกอุส มาริอุส เป็นสามัญชนที่ก้าวขึ้นมามีอำนาจในกองทัพและสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งกงสุลเมื่อ 107 ปีก่อนคริสตกาล มาริอุสเรียกได้ว่าเป็นขุนศึกคนแรกๆที่มีอำนาจครอบงำกรุงโรมในช่วงท้ายๆของสาธารณรัฐ แต่ทว่าต่อมาในช่วง 91 ปีก่อนคริสตกาล มาริอุสก็ตกที่นั่งลำบาก เขาถูกกดดันและโจมตีจากศัตรูนั่นก็คือซุลลาซึ่งเป็นแม่ทัพ ซึ่งต่อมาเป็นผู้ที่ขึ้นมาเป็นเผด็จการเมื่อราว 82 ปีก่อนคริสตกาล เมื่อซุลลาเกษียณอายุหนึ่งในผู้สนับสนุนเขานั่นก็คือปอมเปก็ได้ดำรงตำแหน่งกงสุลก่อนจะนำทัพพิชิตโจรสลัดและได้รับชัยชนะในศึกอื่นๆ เมื่อปอมเปกลับมาถึงกรุงโรมเขาก็ได้ผูกมิตรกับมาร์กุส ลีคินิอุส ครัสซุสซึ่งเป็นนักการเมืองผู้มั่งคั่งคนหนึ่งรวมทั้งอีกหนึ่งดาวรุ่งในวงการการเมืองของจักรวรรดิโรมันนั่นก็คือจูเลียส ซีซ่าผู้โด่งดังนั่นเองภายหลังประสบชัยชนะในสเปนซีซ่าก็เดินทางกลับมาโรมเพื่อลงแข่งขันชิงตำแหน่งกงสุลเมื่อ 59 ปีก่อนคริสตกาลด้วยความที่เป็นพันธมิตรกับปอมเปและครัสซุสทำให้ซีซ่าได้เป็นข้าหลวงปกครองหัวเมืองจำนวน 3 หัวเมืองในกอลแต่ทว่าซีซ่าวางแผนจะเข้ายึดครองดินแดนทั้งหมดให้อยู่ใต้การปกครองของโรมันซึ่งภายหลังจากที่ภรรยาของปอมเปซึ่งเป็นลูกสาวของซีซ่าได้เสียชีวิตลงเมื่อ 54 ปีก่อนคริสตกาลและครัสซุสก็ถูกฆ่าในสงครามในปีต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างซีซ่าและปอมเปก็ได้สิ้นสุดลง53 ปีก่อนคริสตกาล ปอมเปได้ก้าวขึ้นมาเป็นกงสุลแต่เพียงผู้เดียว ในเวลานั้นซีซ่ากำลังรุ่งเรืองและมั่งคั่ง เนื่องจากชัยชนะในสงคราม และชื่อเสียงของซีซ่าก็เริ่มจะทำให้ปอมเปหมั่นไส้ เขาจึงจับมือเป็นพันธมิตรกับบุคคลในสภาสูง วางแผนเพื่อทำลายซีซ่า ต่อมาเมื่อ 49 ปีก่อนคริสตกาล ซีซ่าและกองทหารโรมันก็ได้ข้ามแม่น้ำรูบิคอน ซึ่งตั้งอยู่ในชายแดนระหว่างอิตาลีและกิล และการเข้ารุกรานอิตาลีก็กลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดสงครามกลางเมือง และทำให้ซีซ่ากลายเป็นเผด็จการตลอดชีพในเวลาต่อมา ต่อมาซีซ่าได้ถูกกลุ่มศัตรูสังหารและเกิดการแย่งชิงอำนาจกันต่อ การแย่งอำนาจทำให้เกิดสงคราม และจบลงด้วยความตายของคลีโอพัตราราชินีผู้โด่งดังแห่งอียิปต์29 ปีก่อนคริสตกาล ออกเทเวียน ผู้มีศักดิ์เป็นบุตรบุญธรรม ทายาทสืบทอดตำแหน่งทางการเมืองจากซีซ่า ก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองแห่งกรุงโรมและดินแดนในอำนาจ เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต และไม่อ้างสิทธิ์ในตำแหน่งผู้เผด็จการ แต่ได้ขยายอำนาจภายใต้รูปแบบสาธารณรัฐอย่างระมัดระวัง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการก่อกบฏ ออกเทเวียนได้หาทางทำให้ประชาชนยอมรับตนในฐานะผู้ปกครอง ด้วยการแสดงความพยายามที่จะกอบกู้อำนาจสถาบันการปกครองทำเพื่อประชาชน แต่ในขณะเดียวกันก็หาทางผ่องถ่ายอำนาจที่แท้จริงไว้กับตนเองนั่นเอง 27 ปีก่อนคริสตกาล ออกเทเวียนได้ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิออกุสตุส จักรพรรดิองค์แรกแห่งจักรวรรดิโรมัน หลังจากที่โรมันเป็นสาธารณรัฐมากกว่า 450 ปี โรมก็ได้กลายเป็นจักรวรรดิอย่างเต็มตัว โดยอยู่ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิออกุสตุส ซึ่งขึ้นมาเป็นจักรพรรดิเมื่อ 27 ปีก่อนคริสตกาล สร้างความรุ่งเรืองให้กับโรม หรือจักรวรรดิโรมัน จากนั้นจักรวรรดิโรมันภายใต้การปกครองของกษัตริย์แต่ละพระองค์ ก็มีทั้งช่วงเวลาที่รุ่งเรืองและความวุ่นวายภายใน ก่อนที่จักรวรรดิจะถูกแบ่งออกมาเป็นฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก ในปีค.ศ. 180 จักรพรรดิกอมมอดุสที่ปกครองอาณาจักรในขณะนั้นได้รับฉายาว่าจากอาณาจักรแห่งทองได้กลายมาเป็นเหล็กและสนิม ต่อมาในราชวงศ์ของจักรพรรดิเซปติมิอุส เซเวรุส จักรวรรดิโรมันได้ประสบกับวิกฤตคริสตศตวรรษที่ 3 ซึ่งแทบจะนำความสูญสิ้นมาสู่จักรวรรดิโรมัน จากปัญหาหลายๆอย่างรวมกัน รวมทั้งการรุกรานจากอนารยชนเผ่ากอตความวุ่นวายไม่สงบ โรคระบาดและความตกต่ำทางเศรษฐกิจ รวมทั้งการแย่งชิงอำนาจระหว่างแม่ทัพ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของสามัญชน ทำให้จะต้องหยุดชะงักทางการค้า เพิ่มอัตราภาษี เกิดภาวะเงินเฟ้อ ทั้งหมดทำให้เกิดความยากลำบากทางเศรษฐกิจเป็นเวลานานหลายทศวรรษ แต่ทว่าในเวลาต่อมาจักรพรรดิออเรเลียนก็ได้ฟื้นฟูทำให้จักรวรรดิมีความเสถียรภาพ และได้ต่อยอดโดยจักรพรรดิดิโอเกลติอานุส นอกจากนี้จักรพรรดิดิโอเกลติอานุสก็ได้ต่อต้านศาสนาคริสต์ทำให้ในช่วงเวลานี้จักรวรรดิโรมันแบ่งเขตปกครองเป็น 4 เขตออกมาที่เรียกว่าจตุราธิปไตย ต่อมาในรัชสมัยของจักรพรรดิกาเลริโอสก็ได้ทำการยินยอมให้ผู้นับถือศาสนาคริสต์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้โดยสันติในปีค.ศ. 311 ในปีต่อมาในรัชสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินทรงหันมานับถือศาสนาคริสต์และยอมให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้ขยายอิทธิพลไปทั่วยุโรปทรงสถาปนากรุงคอนสแตนติโนเปิลในทางตะวันออกของจักรวรรดิโรมันเพื่อเป็นเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งเพื่อแบ่งเบาภาระของกรุงโรมในการปกครองและปราบปรามพวกอนารยชน ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 5 จักรวรรดิโรมันต้องเผชิญกับปัญหาภายใน ไม่ว่าจะเป็นเพราะความอ่อนแอของจักรพรรดิ ระบบทหารและเศรษฐกิจที่อ่อนแอ การย้ายถิ่นฐานของพวกบาบาเรียน การเสื่อมศีลธรรมจรรยาของชาวโรมันและอื่นๆ ซึ่งในปีค.ศ. 410 จักรวรรดิโรมันตะวันตกก็โดนชาววิซิกอตได้รุกรานตีกรุงโรมแตก ซึ่งต่อมาค.ศ. 476 จักรวรรดิโรมันตะวันตกก็ได้ถูกพวกกลุ่มชนเจอร์เมนิกเข้าปล้นสะดมได้สำเร็จ ซึ่งนำโดยพระเจ้าโอเดเซอร์ขับไล่จักรพรรดิโรมูลุส อัลกุตุสออกจากบัลลังก์ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่ปกครองโรมันตะวันตกอยู่ในขณะนั้น ในเวลานี้เรียกได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตก ส่วนจักรวรรดิโรมันตะวันออก ซึ่งเรียกโดยนักประวัติศาสตร์ว่าจักรวรรดิไบแซนไทน์ จักรวรรดิโรมันตะวันออกในตอนนี้ได้เจริญและพัฒนาอย่างราบรื่น มีความมั่งคั่งและร่ำรวยกว่า และยังคงมีจักรพรรดิปกครอง จนกระทั่งในปีค.ศ. 1453 ก็ถูกชาวเติร์กเข้ายึดครอง และถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมันนั่นเอง
JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.